ฮึบเอ้ย อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อโอเค ผมคิดว่าเป็นอะไร ค้างครับ ก็ต้องกดพิมพ์แชทบอกว่าเลยนะ ไว้ค้างไม่หยุดเลยนะ อืม สตรีมสดก็ยังไม่ได้รู้เลยครับ
สองมหา
ต่อไปก็กดที่เกมอะ
ได้ประกาศพระราชพิธีถวายบังคมสูงพระราชสมภาร
เอ้ย
กรกฎาค
อ่ะก็ต้องไปแชทบนนะครับโอ้
ม
อันเนี้ยค้างเรียบร้อย อันเนี้ยไปทางนี้นะครับ
โสพระบรมมหาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรมหลวงนคร
ให้มันให้มันเร็วไปที่สุดนะครับ
เกษตรวิทยาเพื่อประชา
เร็ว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 ไปงานแบบ เล่นต่อไม่ได้แล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ปรับเสียงปรับเสียง เมื่อวานอะเมื่อกี้เห็นช่องใหม่คือ ฮาโลดูหัวดำเป็นรุ่นพี่นะครับ เอาคนนี้แหละ นี่ครับเราเราเลือกสีอะไรเฮ้ย อะไรอ่ะ เอาสีม่วงแล้วกัน
ได้สมเด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตร
มาเต็มแก๊งหรอเหรอ บ้าเอ้ย โอ้ย ว้าว ไม่โดนเหรอ เออ มึงยิงกูเหรอโอ้ นี่แน่ ป้าเอ้ยดูโอเลี้ยว ยิงหาพ่อเหรอ เอาไม่เกมค้างเรียบร้อย ไอ้นี่จะยิงกูเหรอ ไอ้อิชิดะอุริจะยิงพ่อเหรอ กันไว้ เออ เออเฮ้ย มันจะยิงใส่ผมเหรอ โอเร็วไอ้ตัวร้าย อืมนี่แหละเออ เว้ยไอ้ป้าเอ้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ อืม ไม่อยากโดนก็ไม่ต้องโดนแค่แหละจบไป ไอเลิฟไม่เอา โอ้ยขี้เกียจแฟนไปเลย ได้ให้ทิ้งไปเลยนะ บอยอะไรสักวะ
หรือซื้อบ้านและ
นี่แน่
พระบาทสมเด็จพระ
มันจะไปชอบ นี่ไอ้ นี่จะไปโดนเหรอ
เสด็จแด่ราษฎร
กูคิดว่าไปโดนเหรอนี่นี่โอ้ย ไอ้ป้า นี่แน่ ไอ้ป้าแกวะ ลูเคีย
ในพระราชสำเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา
ก็จะมีโทรศัพท์ก็ยัง
ราช
เหลือเยอะตอนนี้เหลือน้อยไม่ได้นะครับ โอ้ยดีเหรอ อยากโดนใช่ไหมจ๊ะโอ้โห ไอ้ ดิ ไม่จะโดนเหรอโอ้ ป้า เอ้ย อ้าว พอฟังไอ้เซโลโซนะ เว้ยไม่โดนหรอกเออเออเออ นี่นะ อืม อืม อ่ะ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  ไม่กลัวหรอกจ้าครับ เมื่อกี้ยังจะโดนผมเหรอ นี่ เฮ้ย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 
โดยพร้อม
อ่ะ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  เฮ้ย เนี่ย ว้าวว้าวมีคนดูมาแล้ว นี่นี่แหละนี่ คนดูบอกว่าอย่าชอบทุเรศนะ
สามารถเกษตรเป็นพื้นที่
โอ้ยเจ็บอืมอ้าว
เกษตรกรได้เรียนรู้
ออกไปได้ไงวันเนี้ย
ตนเองได้อย่าง
เออ
ชื่อเลี้ยง
อยากโดนใช่ไหมจ๊ะ ถ้าไม่อยากโดนก็อดไฟสิหอย เออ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  ไม่ต้องกลัวหรอกจ้า
มีเกษตรกร
ข้ามไปเอ้ย
อาชีพโครงการจำนวน ห้าสิบแปด ราย และได้รับการฝึกอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อพัฒนาเป็นเกษตรกร
แล้วแล้วแล้วโอ้โห เออ โอ้โห เป็นฝูงหรอเนี่ย โอ้ยโอ้โหปล่อยพลังกันเนี่ยพลังอะไรอะ พลังไฟเหรอ เพื่อนเพื่อนใครฟังเพลงหินเหล็กไฟกันไหมครับจะเบ้าโอ้โห โอ้ยเออ มึงปล่อยอะไรกว่าวะ
และออกพระราชยั่งยืน
ตัวคนแรกคือใคร
ที่เกิดขึ้น
เอ้ย
และสาเหตุนั้นถูกครอบครัว
โอ้ จูชิโร่ปล่อยดาบเหรอโอ้ โอ้ยเออ เออ เออ ไอ้อ้าย
พระราช
เด็กจะฆ่าไม่ได้แล้วนะเข้าใจเปล่าจูชิโร่
ตัวกรมพระราชกุมารี
โอ้ย
สมเด็จพระ
เออปล่อย เพื่ออะไรเนี่ยปล่อยดาบเหรอ
กรกฎาคม
โอ้ย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใครบอกให้ปล่อย
พระราชดำเนินเป็นพระองค์ในสมเด็จพระ
เป็นดาบเหรอ
ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เออ อืม โอ้โหตอนนี้มาเป็นฝูงเหรอ เอสซับเอสปาตาเหรอ โอ้ยเฮ้ย
วิทยาลัย
โซบารีจะปุ่นกูเหรอ
โลกที่
หมดสิ้นนาทีได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นราชดำเนิน
อยากจะบ่นก็ไม่ต้องบ่นเลยแค่นั้นแหละจบ
ที่เอกพระองค์เรียก ศูนย์
นี่แหละนี่แหละนี่ นี่แหละ ไม่กลัวตายเหรอโซบารีเซรู
ไทยกับ ช่วยพื้นที่
ไอ้นี่จะปล่อยพลังจิตเหรอ
ท่าอากาศยาน
ดีกันตายไปเลยไอ้บ้า
กรกฎาคมพุทธศักราช
โอ้ย โอ้ไม่
ยี่สิบสามกรกฎาคม
โอ้ยระบาดวะเนี่ย
ร้อยหก
กินจอ
พร้อมกับประทับเครื่องบิน
นี่แหละ
การบิน
ไม่มีปล่อย
สี่เก้าห้า
ปล่อยดาบเหรอ
ราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสม
โอ้ยอ้าวว่าไม่โดน ไม่โดนอะไรสักนัดเหรอ
หกสิบเอ็ดเวลาหกนาฬิกา ถึงท่าที่
นี่แหละ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
<coughs> ไม่กลัวตายไม่ต้องกลัวแค่นั้นแหละ
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
แล้วแล้วแล้ว อุ้ยตอนนี้ตัวใหญ่มากๆไททันอ่ะโห
พระ
นี่แหละ
ตั้งแต่
โอ้ยเออไม่โดนหรอกเออ
เวลา
ทำไมยามี่ตัวใหญ่เป็นไททันเหรออ๋อเขาไปพลังคืออีล่า เอสปาตาเบเลสู
ผู้แทนพระองค์
โอ้ยจะปล่อยพ่อเหรอ
พระประสงค์ทรงมีบรม
โคเซตจะปล่อยเพื่ออะไรเนี่ยอ๋อ อาย
เมื่อบรมพระราช
พ่อเนี่ย
กรกฎาคม
ไอ หยุดปล่อยเดี๋ยวนี้
กรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ประธานองคมนตรี พระองค์นั้นพระพิธีโคและปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่ซึ่งเป็นพระราชทาน
อืม
กระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัว
โอ้ย
เลี้ยงที่
โอ้ไม่ เอ้ย
ข้าวหมู่ที่ห้าตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ไอ้บ้าเอ้ย
นำไปเลี้ยงเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร
ดีตัวดีใช่ไหมได้จะฆ่าผมเหรอ
สอง ที่กรงนกปล่อยนกหัสวาจำนวนหกสิบแปดตัวกลับ
ไม่ต้องอยู่ไอ้โทเซนนะเพราะว่าโทเซนที่ใส่ไม่ดี
ปล่อยนกจำนวนสองแสนห้าหมื่นตัวซึ่งโรงพยาบาล
โอ้ย ล้มเหรอ
ที่
ไม่กลัวหรอก
เหรียญทองเป็นที่สวยงามมากมาย
เฮ้ยเกมค้างเหรอ
โคพระโค
ต่อยผมไม่ได้แล้วนะ
และสองจากสกุล
มันหมดยุดไปแล้ว
เหลือจาก
ไม่โดนเหรอ
พระองค์ในการอุปสมบทนาคหลวง จากนั้นเวลาสิบสี่นาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกอุดม
นี่ อ้ายเออเฮ้อ
ที่ของพระองค์ ในการอุปสมบทนาคหลวงพระ
โอ้ย บลู
และปฏิสถานในในพระบรมราชวัง ในการ
อ้าว
ของพระองค์
คนได้โดนไปแล้ว
ที่คณะสงฆ์ส่วนใหญ่ที่
อันแยตลกหัวเราะได้ครับ
และพระโอษฐ์เรื่อง
ไอเซตายคนแรก
ที่สงฆ์นาคหลวง เป็นเวลาที่ของพระองค์โปรดนั้นพระสงฆ์อนุโมทนาตลอดปี
อืม เอออะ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 เออเออ
ที่พระองค์ขณะที่นั่งเครื่องนมัสการพระโอษรสที่ร่วมพิธี
มันจะฆ่าผมไม่ได้แล้วนะอยากมีตัวแฮชแท็กวันชาติอ่ะ
ที่สงฆ์ ศรีรัตนศาสดาราม ใน
เอ้ย
พระบรม
ชนะจนได้นะครับเพื่อนๆโอ้โห
นาคหลวงจำนวนสิบสองรูปเพื่ออุปสมบท จันหอมจันหอมพระโมลีโลกยาราม